มาค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูรถไถ New Holland เจ็ดแปดสี่ศูนย์ คันนี้กับงานลงริปเปอร์เจ็ดขาระเบิดดินดานนะทุกคน เดี๋ยวก็จะบอกว่าเอาดูไปแล้วจะดูทำไมอีกนะทุกคนมันก็เหมือนกันวันก่อนก็ลงคลิปให้ดูไปแล้ว วันนี้ไม่เหมือนนะทุกคนวันนั้นเป็นงานไถตามร่องนะทุกคนวันนี้ก็คือการไถตัดร่องนั่นเอง บอกแล้วว่ามันมีอีกหลายขั้นตอนก่อนที่เราจะทำการปลูกอ้อยใหม่ได้นะทุกคนนะ
แล้วที่สำคัญเมื่อตอนต้นคลิปเราก็ให้ฟังเสียงโบหวานๆของเจ้า New Holland เจ็ดแปดสี่ศูนย์ คันนี้กันด้วยนะทุกคนเป็นไงล่ะหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมล่ะบางคนอาจจะบอกว่าแต่งมาเพื่อความสุนทรีในการฟังมันก็ใช่อยู่นะทุกคนในไร่ในสวนก็ไม่รู้จะให้ไปฟังอะไรนะทุกคนนะแล้วก็ที่สำคัญดีตรงไหนที่บ้านเรานี่พ่อใหญ่เยอะอย่างที่บอกนะทุกคนไถไร่ไถนาอยู่คนเดียวก็ระวังกันด้วยนะทุกคนที่นี่ก็จะแต่งท่อซิ่งหรือว่าโบท่อโบกันทั้งนั้นเลยนะทุกคนก็จะได้แบบเออป้องกันได้ในระดับหนึ่ง <laughs> ถ้าเสียงดังๆเขาพ่อใหญ่เขาอาจจะไม่มาใกล้นะทุกคนนะ
แล้วก็ที่เห็นป่าอ้อยข้างๆนั้นเห็นไหมทุกคนที่เป็นยอดเขียวๆนั่นน่ะอันนั้นก็คือพ่อใหญ่ก็เขาก็หลบซ่อนอยู่เขาก็นอนกินของเขาสบายใจสบายอุราของเขาไปนะทุกคนเราก็ถ่ายที่ทำงานของเราอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะทุกคนถึงวันหนึ่งอะ ถึงวันหนึ่งก็จะกินกันเป็นตันๆก็ <laughs> ก็ไม่ได้ว่ากันนะทุกคนไม่รู้จะพูดยังไงเพราะคุยกันก็ไม่ได้รู้เรื่องนะทุกคนนะ
แต่เวลาช่วงที่เราตัดอ้อยโล่งๆแล้ว
อย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีที่หลบซ่อนเขาก็จะออกมาเดินให้เราได้ตื่นเต้นตกใจกันนะทุกคนใหญ่ก็ใหญ่จริงๆใหญ่เท่ารถไถอ่ะทุกคนเอ้ยเอากลับมาที่เรื่องการเตรียมแปลงนะทุกคนช่วงนี้เขาหยุดเทศกาลปีใหม่กันแต่ชาวไร่ชาวสวนเราก็มีงานทำเตรียมแปลงเตรียมจะปลูกใหม่เตรียมเกาล่องเตรียมอะไรกับแปลงที่ตัดไปแล้วนั่นแหละอย่างที่เราบอกนี่ก็คือเป็นการไถตัดนะทุกคนให้ป่นไปเลยนี่ตัดซ้ายตัดขวาด้วยนี่เอามาดูเป็นอ้อยของไร่ลมเหนือเขานะทุกคนนี่มีแต่ลำแบบนี้ทั้งนั้นแหละยาวสูงก็ประมาณ สามสี่ เมตรนู่นแหละยาวเสียดฟ้ากันไปเลยนะทุกคนนี่ต้นลำก็ลำๆทั้งนั้นนะอวบๆทั้งนั้นนะทุกคนนี่ของเขาบำรุงดีดินดีน้ำดีปุ๋ยดีเดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนของไร่ลมเหนือเวลาเขาทำอะไรเราก็จะมาถ่ายให้ดูนะทุกคนเป็นการเอ่อให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรกันไปนะทุกคนนะสำหรับแบบคนมือใหม่อะไรก็แล้วแต่นะทุกคน
สูง ตามประสาเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างเราๆก็มีอะไรก็แบ่งปันก็บอกกันนะทุกคนนะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย